อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เกี่ยวกับ เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าโดยใช้ โดยใช้ไฟฟ้าชาร์จแบตอะครับผม มาลองดูกันนะครับว่ามันจะโอเคยังไงไหม เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะครับผม เห็นไหมครับว่ามันตัดหญ้าก็พอใช้ได้ แต่ถ้าจะใช้กับสวนขนาดใหญ่ ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าสวนเป็นสวนขนาดเล็กค่อยๆตัดไปมันก็โอเคอยู่ครับผม อ่า งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนมันเสร็จ โอเค ถามว่าเครื่องนี้มันตัดหญ้าโอเคไหม มันก็โอเคนะครับ สำหรับถ้าเป็นสวนเล็กๆ ถ้าไม่ใช่สวนใหญ่ แล้วก็แบตตัวหนึ่งมันจะใช้เวลา ทนได้อยู่ได้ประมาณสัก เกือบชั่วโมงอะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันเหนื่อยไหมในการตัดหญ้าก็มันจะไม่ใช้แรงมากอะไร ก็จะแกว่งตัดไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเรามองว่าหญ้า มันไม่ใช่วัชพืช มันไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย มันเป็นพืชที่ปกคลุมดิน เอาไว้ทำให้ดินเราชุ่มชื้นแต่ถ้ามันสูงมากเกินไปมันก็จะทำให้สวนเรารก เพราะฉะนั้นก็คือ เราตัดหญ้าเพื่อให้มัน ให้มันดูดูไม่รก แล้วก็ไม่เป็น ไม่เป็นที่สะสมของพวก สัตว์ร้ายต่างๆ อย่างเช่นพวกงูแมงป่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ถ้าสวนมัน สวนมันไม่รก มันก็จะทำให้เรา ให้เราดูแลง่าย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเครื่องตัดหญ้าตัวเนี้ยราคาพันกว่าบาท มันโอเคไหม ถ้าสำหรับผม ผมว่าโอเค อย่างน้อยๆก็คือมันก็ทุ่นแรงเรา ในการ ใช้อุปกรณ์ตัดหญ้าแบบเก่าๆได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ตัดหญ้าแบบจริงจัง ใช้เวลา ทั้งวันในการตัดหญ้าทั้งสวนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นก็คือ ก่อนจะซื้อก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับว่าเรา จะซื้อมันมาเพื่อใช้ทำอะไรบ้าง โอเค วันนี้ก็คร่าวๆก็มีแค่นี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอ้ายสาร์น ของช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะเอา หลายๆอย่างความรู้หรือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาต่างๆ เอามาถ่ายทอดให้ทุกๆคน ได้ติดตามนะครับ อันนี้ก็ตัดหญ้าครั้งนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาที มันก็ตัดได้ประมาณนี้ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าคมไม่คมหรืออะไรยังไงก็น่าจะอยู่ที่ใบมีดละ ยิ่งถ้าใบมีดถ้าใช้ไปนานๆความคมมันก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง ฝนรับใบมีดด้วยในระดับหนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ